หัวใจของเย่เชนพูดไม่ออกเล็กน้อยในขณะนี้ เขาไม่ค่อยสูญเสียความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่นั่นคือสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ ถ้าทาวานาต้องการบอกว่าเธอต้องจูบผ่านหน้ากาก แสดงว่าเธอเป็นคนตัวใหญ่และถ้าเธอจูบเธอให้เธอจูบมัน กุญแจสำคัญคือจูบของน้องสาวคนนี้ไม่มีที่สิ้นสุดใครจะทนได้ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้มันอยู่บนเวที นี่ไม่ใช่สิ่งที่สาธารณชนสามารถอธิบายได้ 100 คนสามารถโทรหาฝูงชนได้ นั่นคือหลายหมื่น และหลังจากคืนนี้ฉันไม่รู้ว่าผู้คนหลายสิบล้านคนจะดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องบนอินเทอร์เน็ตแม้ว่าคุณภาพทางจิตวิทยาของเย่เชนจะดีแต่เขาก็ทนไม่ไหว แต่ทาวานาไม่สนใจ เธอไม่สนใจเลยจริงๆ ผู้คนหลายหมื่นคนกำลังดูหลายหมื่นคนกำลังดูอะไรคือเรื่องใหญ่ เมื่อคุณมีส่วนร่วมในวัตถุใดๆผู้คนหลายสิบล้านคนไม่ได้ให้ความสนใจหรือ ตราบใดที่คุณตกหลุมรักสักครั้งคุณจะสามารถพาดหัวข่าวความบันเทิงระดับโลกได้อย่างแน่นอน และคุณคุ้นเคยกับการดูมันมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้โอกาสที่จะกอดเย่เชนและจูบเย่เชนนั้นดีมาก แน่นอนว่าคุณต้องคว้าโอกาสนี้ ดังนั้นเขาจึงเตือนเบาๆว่าเพลงจบลงแล้ว ทาวาน่ารู้ว่าเพลงจบลงแล้วแต่เธอยังคงกอดเย่เชนแน่นและไม่เต็มใจที่จะปล่อยราวกับว่าเธอกลัวว่าเย่เชนจะหายตัวไปจากอากาศ เย่เฉินทำอะไรไม่ถูกดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงข่มขู่เธอด้วยเสียงต่ำ ถ้าคุณต้องการทำสิ่งนี้อีกครั้งฉันจะไม่ดำเนินการใน3เกมถัดไป เมื่อทาวานาได้ยินเช่นนี้เธอก็ประหลาดใจทันทีและพูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นกลใน3เกมถัดไป หลังจากพูดจบเขาก็รีบปล่อยเย่เชนและเช็ดน้ำตาอย่างเงียบๆจากนั้นหันกลับมาหากูเฉียยี่เพื่อเรียกม่าน ผู้ชมในที่เกิดเหตุดูโง่เขลาแล้วเมื่อกี้และทันใดนั้นก็เห็นตาวาน่าหันกลับมาจับมือของกูเฉียยี่และโค้งคำนับผู้ชมด้วยกันและทุกคนก็ไม่ตอบสนองสักครู่ ตาวาน่ารู้ว่าการแสดงของเธอฉับพลันเกินไป ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่โกหก ฉันขอโทษเพลงนั้นเพิ่งเข้ามาแทนที่มากเกินไปจริงๆ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้กับคิวอีขอบคุณ ขอบคุณยันจริง เมื่อผู้ชมที่ตกตะลึงได้ยินสิ่งนี้พวกเขาตระหนักว่าทาวานาเพิ่มเข้าสู่บทละครมากเกินไปและพวกเขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเธอชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงปรบมือดังกึกก้องในที่เกิดเหตุ และบรรยากาศของคอนเสิร์ตทั้งหมดก็ถึงจุดสุดยอดในขณะนี้ ในที่สุด เย่เชนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแม้ว่าเขาจะขึ้นลิฟต์กับกูเฉียยี่เมื่อเขาขึ้นเวทีแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลการแสดงของเพลงนั้นและตอนนี้การแสดงจบลงในฐานะนักเต้นเขาไม่ควรออกจากเวทีโดยมีดาวอยู่บนลิฟต์อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและก้าวออกจากเวที ในเวลานี้กูเฉียยี่เป็นแขกรับเชิญของคอนเสิร์ตนี้และการแสดงทั้งหมดก็จบลงที่นี่ ดังนั้นเธอจึงหยิบไมโครโฟนขึ้นมาและยิ้มและพูดว่าขอบคุณตาหน้าสำหรับคำเชิญรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่กับเธอบนเวทีเดียวกันในขณะเดียวกันในนามของหอยานจริงฉันขอต้อนรับเธออย่างจริงใจฉันหวังว่าเธอจะมีโอกาสมาที่จีนมากขึ้นในอนาคตมาที่หอยานจริงเพื่อแสดงมากขึ้นและฉันหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับคืนนี้อย่างเต็มที่ขอบคุณฉันชื่อกูเฉียยี่ลาก่อน ฉากนี้ ปะทุขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงปรบมือและเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง สำหรับผู้ชมเหล่านี้ที่ใช้เงินไปชมการแสดงของทาวาน่าคืนนี้เป็นงานฉลองภาพและเสียงที่หายากและผู้ชมที่ชอบกูเฉียยี่ก็มีความสุขมากโดยธรรมชาติและผู้ที่ไม่พยายามเข้าใจซึ่งกันแอละกันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกูเฉียยี่หลังจากการแสดงคืนนี้ ต่อจากนั้นกูเฉียยี่และทาวาน่าก็กอดกันอีกครั้ง ตาวาน่ากอดเธอแน่นและกระซิบข้างหูเธออย่างละอายใจว่าฉันขอโทษเฉียยี่ฉันไม่สามารถกลั้น ได้จริงๆ กูเฉียยี่ยิ้มและพูดว่าทำไมคุณถึงบอกฉันว่าฉันขอโทษฉันไม่ใช่ภรรยาของพี่ชายของเย่เฉิน หลังจากพูดจบเขาก็ตบหลังเธอเบาๆและบอกเธอว่าคุณต้องทำผลงานให้ดีฉันจะลงไป ตาวาน่ารู้สึกสะเทือนใจและพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ กูเฉียยี่มาที่ด้านบนสุดของลิฟต์โค้งคำนับผู้ชมอีกครั้งแล้วโบกมือขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนของคุณลาก่อน หลังจากพูดแล้วลิฟต์ก็เริ่มขึ้นและกูเฉียยี่ก็หายตัวไปบนเวที ตาวาน่าได้ปรับความคิดของเธอแล้วในเวลานี้และเมื่อเพลงโหมโรงถัดไปเล่นขึ้นเธอก็กลับมาแสดงของเธอเอง ในเวลานี้หลังจากที่เย่เฉินลงจากเวทีเขาก็ไปที่ห้องแต่งตัวโดยตรง เขาล้างเครื่องสำอางออกทั้งหมดและหลังจากดูเสื้อผ้าแล้วเขาก็มองตัวเองในกระจกรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อย ฉันรู้ว่าฉันจะทำสิ่งนี้หลังจากการพูดคุยและฉันไม่สามารถสัญญาว่าจะเต้นรำกับพวกเขาได้ถ้าฉันพูดอะไรฉันเป็นคนที่ช่วยหน้าได้และเมื่อไหร่ฉันจะส่งต่อตัวตนของฉันจริงๆฉันจะยังมีใบหน้านี้อยู่ไหม ขณะที่เขากำลังคิดก็มีเสียงเคาะประตู เย่เชนบอกว่าได้โปรดเข้ามาและเห็นกูเฉียยี่เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม พี่ชายเย่เฉิน เทอามาที่ด้านข้างของเย่เชนและพูดอย่างอ่อนโยน โชคดอกพีชของพี่ชายเย่เฉินคืนนี้เจริญรุ่งเรืองจริงๆ หัวของเย่เฉินใหญ่อยู่พักหนึ่ง นี่โชคดอกพีชแบบไหนฉันกำลังจะตายด้วยความเขินอาย กูเฉียยี่มาหาเย่เชนมองเขาอย่างใกล้ชิดและพูดด้วยรอยยิ้ม ดาราชั้นนำที่สวยงามเช่นนี้ริเริ่มกอดคุณบนเวทีและจูบคุณนี่ยังโชคดีของดอกพีชอยู่ไม่ใช่เหรอ เย่เฉินส่ายหัวอย่างเคร่งขรึม ไม่แน่นอนไม่ ฉันไม่มีความรู้สึกแบบนั้นกับเธอ อย่างดีที่สุดเธอเป็นครึ่งหนึ่งของผู้ร่วมงาน ครึ่งเพื่อน เธอทำละครเรื่องนี้ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะหายไปบนเวทีโดยตรง มันเป็นโชคดอกพีชแบบไหน กูเฉียยี่ถอนหายใจโดยเจตนาและตอบอย่างเขินอาย ปรากฏว่านี่ไม่ใช่ Peach Blossom ลักเกณฑ์คำจำกัดความของ brother เย่เชนสำหรับ Peach Blossom Luck นั้นสูงพอจริงๆ หลังจากพูดจู่ๆเธอก็เข้าหาเย่เชนและถามเขาว่าพี่ชายเย่เชนแล้วฉันอยากรู้ เช่นนี้มันเป็นโชคดอกพีชหรือไม่ เย่เฉินยังคงงอ มันคืออะไร กูเฉียยี่ยิ้มและพูดว่า แค่นั้นแหละ หลังจากพูดแล้วใช้ประโยชน์จากการขาดปฏิกิริยาของเย่เชนเขาก็ยืนเขย่งเท้าโดยตรงและจูบปากของเย่เชนอย่างแรงด้วยริมฝีปากที่บอบบางและแดงก่ำเหมือนเชอรี่ เย่เฉินตกใจอีกครั้งและคนทั้งคนไม่มีเวลาตอบสนองเลย เมื่อริมฝีปากของทั้งสองถูกกดเข้าหากันอย่างแน่นหนาเมื่อเขารู้สึกถึงสัมผัสที่อบอุ่นและอ่อนโยนของริมฝีปากของกูเฉียยี่รวมถึงรสหวานจางๆสมองทั้งหมดของเขาก็เวียนศีรษะและในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกสั่นที่แตกต่างกันจู่ๆการเต้นของหัวใจของเขาก็เร่งขึ้นและกูเฉียยี่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ถูกแยกจากเขาในเวลานี้ดวงตาของเธอหลับลงและเธอก็จูบเขาอย่างระมัดระวังและโลภเย่เชนอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองในใจว่าเย่เชน เย่เชนคุณเป็นเจ้านาย เอิร์ลแห่งสมาคมเบรกกิ้งคิงพยายามฆ่าคุณแต่ไม่สำเร็จคุณจะถูกผู้หญิงสองคนโจมตีทีละคนได้อย่างไร ท่านคุณเต็มใจที่จะล้ม